นี้ผมก็ได้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันก่อนนะฮะ วันนี้ก็ว่างแล้วนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมก็ วันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนท่อนะครับ เอาเป็นผ่าหมกนะครับ นี่ ของพี่โอเรานี่เองนะครับโอราชบุรีนะฮะอ่า อ่ะพี่ตูมช่วยถอดหน่อยก็ได้แป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ตูมช่วยถอดนะฮะ อ่าวันนี้เรามาเปลี่ยนท่อรอก่อนนะฮะ อ่าโปรเจกต์เราเปลี่ยนท่อเลย อ่าและโช้คนะครับผมจะใส่ของ อ่าชัยโยนะฮะ สามร้อยสามสิบมิลนะฮะเอาแบบสูงนะครับ อ่าตอนนี้นะครับพี่ตูมของเราก็ถอดมาแล้วนะครับ นี่ ถอดมาแล้วนะครับนี่ นี่ โอราชบุรีใส่ไปเลย อ่า นี่ หากน้องๆสนใจนะครับท่อโอราชบุรีนะครับเรามีจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dream Super Cup เวฟร้อยสิบ ไอ เวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ มีหมดนะฮะสั่งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าหมกผ่าดังและก็ดังลั่นนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ร้านนะครับไม่ได้สั่งดังลั่นมานะครับสั่งแต่ดังมานะครับเพราะเสียงมัน ไม่เกินกันนะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ เสน่ห์ของท่อโอราชบุรีนะครับจะมีสองเสียงนะครับ เวลาผ่อนนะครับก็จะเงียบเวลาเร่งก็จะดังนะฮะไม่ว่าจะเป็นผาหมก หรือไม่ก็ผาดังหรือไม่ก็ดังลั่นนะฮะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ผาหมกจะค่อนข้างเงียบ นี่เลยนะฮะโอราชบุรีนะฮะ อ่าใส่เลย อ่างาน
ข้ามเลยเนี่ย
งานสวยนะงานสวย
บางรุ่นบางรุ่นมันจะเป็นเป็นบาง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 ๆปุ๊บใส่ได้แป๊บเดียวดันแป๊บเดียวก็คือปะเก็ตเละ
อ่า เออ
แต่โอราลีจะหน้าหน้าหน้าแป้นจะหนา
เอออ่าโอเค
ตันตาขยับลงไปหน่อยตัน
อ่า อืม อ่า ใส่เลยนะครับ ชึบนี่ อ่ะช่วยจับ ชึบ ปึ๊บ อ่ายิงเข้าเลย อ๋อนี่ O R B R โอราชบุรี ขอกี่มิลพี่ตูม
ก็ยี่ห้าเลย
ยี่ห้านะ
ก็ยี่ห้า
อืมห้ามิล อ่าสัญลักษณ์ของโอราชบุรีนะฮะ แตะไปด้วยนะครับ อ่ะสำหรับท่อโอนะครับหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับ ก็สามารถทักสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทางไลน์นะฮะ ถ้าผ่าหมกนะครับก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะฮะ ผ่าดัง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมอ่า อ่ะทีนี้พี่ตูมใส่นี่ให้หน่อย นี่ ได้น็อตมาแล้ว อ่ะมา
อ่ะ